ได้หยังมาอีก ไฟคือตะมุตะมิดีแท้ไฟหยังคือตะมุตะมิหน่อยๆเป็นตาฮักแท้
อันนี้รุ่นใหม่เลย
อืมตะมุตะมิอีแห่สันๆดิ
ใช่ ก็คือว่าก่อนหน้านี้มีหลายท่านปรึกมาปรึกษาพี่ว่าสั่งไฟโซล่าเซลล์ไปผิดโดนตัวเซ็นเซอร์ กดตรงไหนถึงจะสว่างค้าง ซึ่งถ้าไฟตัวนั้นน่ะมีโหมดเซ็นเซอร์อย่างเดียวก็ไม่สว่างค้างไม่ได้ครับ อันนี้ตัวใหม่ออกมานะครับ มีทั้งสองระบบเลย
โอ้ว้าว
เออ แล้วก็แข็งแรงขึ้นกว่านะครับ แข็งแรง รูปลักษณ์นะครับ ออกแบบได้ดีนะครับ
อันนี้พี่กำลังเฮ็ดหยังใส่ขามัน
ฮะ ใช่ใส่ขามัน
ขาเป็นหยัง
ขามันเป็นเหล็ก
โอ้แข็งแรง
อืม เป็นเหล็กเหมือนอ่าไฟโซลาร์เซลล์ที่เจอได้ทั่วไปนั่นแหละนะครับ
มันสั่นๆดิโตมัน
สั้น ทีนี้ตัวเนี้ยขนาดขนาดตัวเนี้ยขนาด
แต่มัน
หกสิบ วัตต์นะ
อืมอืมอืม
แล้วราคาเนี่ยหกร้อยกว่าบาท
หกร้อยกว่าบาท
ถ้าสว่างค้างพี่ ถ้าจุดติดตั้งที่เราติดตั้งน่ะ ได้รับแดดดีทั้งวันอ่ะ สว่างได้ถึงเช้าเลยนะ ความสว่างก็จะค่อยๆลดลงนั่นแหละ อันนี้สว่างค้าง ถ้า motion sensor ก็สำรองไฟได้มากกว่า หนึ่งวัน motion sensor ก็คือเวลาคนเดินผ่านมันก็จะสว่างจ้าขึ้นมาใช่ไหมเออ
อ่ามันมีสองระบบ
ใช่สองระบบกดเลือกตรงนี้น้อง
อ่า
เพิ่มความสว่างลดความสว่างไม่ได้นะ อันนี้ปิดนะครับ ไอ้ข้างบนเนี่ย เนี่ย ตัวนี้อ่านว่าอะไรน้อง เนี่ย
Inaction
อ่า อันนี้คือ motion sensor คนเดินผ่านถึงจะสว่าง
อ่ามี
แล้วก็จะรีตัวเอง always นี่คือสว่างค้าง
always โอ อ่ากดเลือกได้เลย
เออ วิธีใช้งานนะ มัน มันเป็นไฟติดนอกบ้าน ไฟถนนนะครับ
ได้
นี่แบบนี้ หนักดีนะ มัน มันแข็งแรงขึ้นนะฮะ ออกแบบมาดีมาก และพี่ชอบตรงนี้มาก เคยอันนี้ไปแล้วว่า ถ้าสามารถทำจุดเปลี่ยนแบตเตอรี่ข้างล่างไฟได้จะดีมาก เพราะลูกค้าสามารถเปลี่ยนเองได้ถอดน็อตสองตัวออกมา ดึงออกมาแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่เข้าไปใหม่กรณีแบตเสื่อม ใช้ไปปีครึ่งแบตเสื่อมไม่สว่างไม่ถึงเช้าก็สั่งแบตจากร้าน เอ็กซ์ เอ็ม แอล Solar ได้นะฮะ อันนี้ของ เอ็กซ์ เอ็ม แอล Solar ครับผมนี่นะฮะ
อันนี้พี่ test แล้วใช่ไหม
ใช่พี่ทดสอบใช้แล้วนะครับ แผง สี่จุดห้า วัตต์นะ แบต สามจุดสอง โวลต์ ลิเธียมฟอสเฟต ห้า แอมป์ ชาร์จ แปด ชั่วโมง หกถึงแปด ชั่วโมง ใช้งาน แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงนะฮะ ตัวนี้ก็คือความสว่างเนี่ย ได้ประมาณตัว ห้าสิบ วัตต์เดิมเลย แต่ว่า ห้าสิบ วัตต์เดิมที่ที่ใช้กันใช้ดีๆ อันนั้นก็คือมีแค่โหมดเดียวคือสว่างค้าง บางคนต้องการเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ ก็แนะนำเลือกตัวนี้ได้เลยนะครับ วิธีติดตั้งติดนอกบ้านตั้งเสาให้ตรง แล้วก็แนบติดกับเสาแบบนี้ เป็นไฟสองถนนนะครับ แกะกล่องออกมาประกอบออกมากดหนึ่งครั้งเปิดระบบแค่นั้นพี่ติดตั้งได้เลยเดี๋ยวเขาจะชาร์จเองเขาเปิดปิดเองนะครับ กลางคืน กรณีต้องการปิดที่รีโมทปิดได้ครับ ตรงนี้แล้วอีกวันก็จะอัตโนมัติเอง ตั้งเวลาปิดได้แล้วก็เลือก motion sensor และสว่างค้างนะครับ แต่ผมคิดว่ามันตอบโจทย์นะครับ ใช้ได้ทั้งสองระบบ จุดติดตั้งควรได้รับแดดดีทั้งวันนะ ถ้าจะใช้โหมดสว่างค้างมันสว่างได้ถึงเช้าเลย พี่จิ้มที่ตะกร้าซ้ายมือใต้คลิปได้เลยครับ